และหมองจอดรถ
ฮะ
หมองจอดรถ กลางเว้นเลยจะไปจอดใต้ห่มดู ค่ำแล้วครับมาจอดใน
รีบเร่งมือทำที่จอดใหม่เลย
สร้างไว้ป่วย
เจกากีมาแล้วพี่น้อง เทอันนั้นซะ ทางเขาเนาะ
มันบ่มีดิ
ใส่ท่อดิ
ใส่กับยามนี่ไผสิเอาดินมาถมให้
วางแล้วเอาดินถมเลย
คือบ่ยามแล้ง ใส่ท่อแล้วก็ถม
คูนเลย เป็นทางอันนั้นเลย อย่างหัว คือสิหนักแฮง บ่เห็นนางแต่โดนเลยเนาะพี่น้องอยู่ช่องเราเนาะ โดนจนจำบ่ได้เลยตั้งแต่ จักตั้งแต่เฮิงปานใด จำบ่ได้ แม่น้องพันธุ์หยังบ่
ลาทงสิ ลาทง
เอามาทอดกุ้งนะ
ลาทง
ปลาโต
ยังเลยทงยังแหละ
หิวเป็นพวง
ได้ทง
อีหยังแหน่อันนั้นนะ อิหยังวะของดิบ
กุ้งก็ตายเลยค่ะ
ตายไปแล้ว
ตาย
โอ้จนขาวเบิด
นะฟอสซิลิก้อย อันนี้หมูจะค่ะหมู
มีนมนำบ่
ไปฮอดแล้วก็หมูตายค่ะ
เอา โอ้ย หมูกระทะน่ะจะกินแต่นมหมู
เออแสดงว่ากุ้งลาย อันนี้เขาแบ่งให้นะ
กุ้งมันมีแต่กุ้ง
แต่มันจะตายไปแล้ว
อย่างอื่นน่ะบ่มีป่านะมันบ่มี
เฮ้ยมันบ่ได้มีอันนั้นเลย บ่ได้มีพยาธิเลย
บริมีขี้เหงื่อบริมีขี้เหงื่อแล้วแล้วก็บ่ตาโป
บ่มีพยาธิ อือ
ตัวเจ็บยังมี กุ้งไหหน้ามันเลยนะ นี่คืออะไร
ตัวไซดีเนาะ ปลาขอกับปลาขอตายพี่น้องเอ้ย
ปลู
<laughs> ปลาคอกับปลาคอตาย
สภาพ
กินแล้วเหม็นเนาะเห็นว่าก็เอาปลาคอตายกู
อืม สมควรกินของตายนั่นแหละ
เอาไปเฮ็ดหลอด ข้าวขาหมู
จะสิเห็นอะไรกินแต่ขัวกินบ่กุ้ง
เนาะ
เห็นนะครับก้อยมันบ่กิน
อืม
ก้อยมันแซ่บอยู่กันก้อยดิ
เอาไป
แต่จริงนะก้อยนะแซ่บ คันสุกแล้วมันแข็ง อันนี้มันทางกระตายมันได้เลยก้อย ตำแซ่นบีบมะนาวใส่น้ำปลาแดก ข้าวคั่วหัวหอม
โอ้ยพุงมึงแล้วนะมายืนใส่กล่อง พี่น้องเอ้ย เสือต้นลำลามต้นใหญ่มันไม่ได้อยากใส่เลย
เอาไปล่างเงี้ยบนกุ้งนะ
มาแต่ไซก็ย้ายมานั่งนะฮะนะ
แห่ตากแดดไง
ปลูกมันอย่างเงี้ยนะ อืม อ้าวนั่งใส่สินนั้น นั่งใส่สินมานนางนะบอก ลืมสังเกตเมื่อกี้นะ เอา ถ้วยมาให้ยังนี่สะคอน
เอาขูดเกล็ดอยู่แมงป่านี่ ตากแห้งค่ะ ถ้ากินหมูก็ได้
เอาอะไรอยู่บนอยู่คนอยู่บน เอา สิไปข้างหลังก็บ่ไป
แม่ค้าพี่น้อง แม่ค้าขายปลาในตลาด
ไป
คือบ่ ป้าเจ้าพี่น้อง พี่น้องบ่เห็นกันนานกับเฮาพี่น้องสังเกตเด้อในคอนั่นน่ะสีเหลืองๆ ปูของแท้หรือของปลอม
แท้อยู่ค่ะ
ฮะ เรื่องจริง อุ้ยมันตอบกล้องพี่น้องเหลือมมากๆน่าสิแม่นอยู่
โอ้ยคันซื้อเองก็บ่กล้าซื้อดอก
เอ้า
เออ
ผู้ใดประทานให้
<laughs> ผู้ใหญ่ใจดีประทานให้ค่ะ
อื ม
แม่มึงหนังหยาบไปตายแล้วมึงยังหนังหยาบอยู่
เอาอีกแล้ว
อืม
เอาไหว
ตากแห้งเจ้าค่ะเฮ็ดอย่างอื่นกินมันก็กินบ่ได้มันตายมันเน่าเลย
บ่เจ้
หึ
เฮ็ดหยังเกาะคุมื้อนี่นะไปไส
อันใด
เฮ็ดหยังอยู่ซุมื้อนี่นะ กิจวัตรประจำวัน
จากเมื่อวันก่อนก็ตี้
ยังบ่ได้เปิดเทศกาลอยู่เนาะ โพดโพ
ตากแห้งไว้เด็กน้อยเจ้าค่ะ
ยาย ลงมาพี่
จักสิไปไสแต่ละมื้อ
ได้คีบมา
เนาะถ่ายก็จักสิถ่ายหยังคำบ่ถ่ายนอนเว็น
อืมเนาะ ไลฟ์สดให้เด้ไลฟ์สดให้เขาเบิ่งตอนเรานอนเด้ อืม
<laughs>
คือเขาไลฟ์สดขายของหั้นเด้จนไฟสิไหม้หัวนอนหลับ <chuckles>
อย่างนั้นแจ็คสันหวังอันไล่สดแล้วก็นอน ไม่มีก็ส่งแทนล่ะ
เขามันซุปตาร์ระดับโลก เจ้าสิไปไลฟ์สดนอนนะพอดีแล้วถูกด่า <chuckles> ถูกด่ายับเยิน
ขนาดเฮ็ดบ้าๆก็ยังอันนั้นแล้ว
อืม
จะแม่นบ่มีเวียกมีงานเพราะว่าอีก <laughs> อุกอ่าง
อืม <coughs> เจ้เดี๋ยวสิพาไลฟ์สดเด้อคันแล้วนะ
ในสุด
ไลฟ์สดใน TikTok
อ๋อ โอ้ TikTok เขามีรายได้บ่
แม่น
เนาะ เห็นบักน้อยมันก็ได้บักน้อยมันเฮ็ดได้เดือนละหมื่นสองหมื่นไป
เดี๋ยวสิมาสอน เดี๋ยวสิมาสอนเจ้อำมาลาเล่น TikTok ก่อนพี่น้อง หารายได้เพิ่มให้นาง เพราะให้นางอะเก็บเงินไว้ เปย์ผู้
<laughs> TikTok เก่าน่ะจักไปไสแหละ ไปเล่นแต่เฮิงแล้วก็ลบไปเลย
ออกจากเครื่องแล้วก็หาย
ออกจากเครื่องแล้วหาย
หมูนี่เสร็จแล้วนะสนี่
จักเขาบ่เฮ็ดกินดอก
เข้าตู้ไว้บ่ บ่จักแนวสิเฮ็ดกินดอกหมูก็ได้
จักสิเฮ็ดหยัง
กุ้งก็คัน ตอนสดๆนะ เป็นตากินอยู่ คันเป็นกุ้งแบบแม่น
ก็ไอ้เนาะ อันนี้พัดตายบ่ได้
กุ้งลายๆซะ
เขาลงยามแต่เช้าโพด
อ้าวตีนซีนอ้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นเลย
<chuckles> ก็ได้ว่ามีกิจกรรมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซั้นดอกแบบ ชีวิตประจำวันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
โอ้ย จักเฮ็ดหยังเมื่อยคันเฮ็ดก็เมื่อย
เราบ่ได้ไปไสซะบ่
โอ้ยอยากทอดเด้เนาะทอดกระดูกกินดีกว่า สิเที่ยงแล้ว
กระดูกซี่โครงบ่
ไปฮอดพอดีเขาขาหมู ไอ้สิ
บ่ได้ยินว่าสิเป็นการโกอินตงอินเตอร์นะก็เงียบไปแล้ว
เออ
เอาว่าสิโกอินตงอินเตอร์
ไปไส
บ่ได้ไปติ
บ่ได้ไปแล้ว
บ่ได้ไปไสแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วผู้ชาย
เอามือมาได้ใส่จาน
หมูเพิ่นเอามาแต่บ้านดง
เขาขาหมู
อ่ะขาหมู
เขาเลยแบ่งให้
ขายให้บ่
ขายเขา
<chuckles>
ขาย บ่ได้จะมาให้นางที
พี่น้อง <laughs> เขายัดเยียดขายหมูให้นาง เออ
ที่ซาแผล
เขาเอาฮอดแข้วได้ให้นางนะสิว่าแนวซะ อืม <chuckles>
ทอดก่อน โอ้ยมีดก็ได้
ต้องยาวๆคือว่า ทอดกันนะใส่ไฟนะ
ดังติ
อีแม่ฝนฟ้าฝนเมฆไหม เออกล้วยเพิ่นน่ะเพิ่นได้เบิดเลยเนาะ
ซื้อมาวานนี่ไปกินเกาะนั่นแหละ
อืม จนถึงขนาดได้ไปแก่งกอกพู้
เออไปวานนี่
โอ้
ไปกวดเขาก็บ่เห็นนะว่ามีอหย่าง
บ่ได้ไปไล่เบิ่งบ่ยาย เอ้าบ่ได้ถือ
ก็จะ ถือว่าแต่ว่า บ่ทันได้ไป
แหน่
อันนั้นนะ
คือบ่ถามเจ้กากีนี่เรื่องนี้นะสิ่งลี้ลับนะ เออ นางสัมภาษณ์มาเบิดแหละ
บอกแล้ว
เออว่าสิ
ตั้งแต่มาผักบ่เฮ็ดอิหยัง
ก็ไป เอ อก็ไปไล่เบิ่ง
พ่ออยากได้เงินนำแล้วบ่าวก็อยากได้เงินนำ
ค่ะ หั้นแหละก็ไปเฮ็ดไปแก้มันก็หวิดดอก
ว่าห่อเขาจะกันเฮ็ดให้
อืม
คงว่าถ้ามาเขาก็ได้เฮ็ดแบบว่า
อืม
แบบ
ย้านว่าเออชะตาขาดจั่งซั้นจั่งซี้
นั่นแหละเกี่ยวกับอันนั้นแหละ
หั้นแหละ คนเราเนาะ
เฮามาแต่เฮาอันห้องแต่เพิ่นละมาแล้วก็บ่ทันได้เฮ็ดนะ
ตายแล้วยังอยากได้เงินนำอยู่อุกเด้
เอ้าคนถามดีผีถามร้ายนะเจ้
เลขเพิ่นบ่มาบอก
เออขอโทษค่ะ
อยากได้ตายแต่เงิน
<laughs>
โอ้ยนกแก้วตัวนี้จ้ะ
แก้ว
เขาซั่นสิเว้าว่าผีบ่
เนาะ
เขาบ่ได้เว้าดีกับเราได้ผีน่ะ
มันโทรหา
อยากได้เงินเล่นไพ่ไปอยู่ในโลกติ
โทรหาทอน โทรหาทอนว่าอีสานหาทอนว่า คอยว่าเลยนะคนว่า คอยฝันเห็นพ่อมาเป่าแหน อ้ายเพิ่นอยู่หัว
อืม อ๋อกระดูกหวาดเสียวเด้
มันต้องมีอยู่มันว่ามันต้องมีรู้แหละมันว่าถ้าคอยฝันแล้วนี่
โอ้ย ทอดกระดูกกิน
อีพ่อน่ะมาเป่าให้ เอาวะ
น้ำมันล้วนๆ ถ้าฝนตกก็คือสิได้ปลาอยู่ดอกเนาะ
โอ้ยมันบ่ลงป่านะ
มันบ่ลงอ่ะ
อืมมันบ่ลงแล้วมัน
มันบืนกราบเขาเฮ็ดอัน
มันหูจักหนังมันทำ
สั้นไปมันบ่เป็นตะลุกจังซี่
อืม
ลงตะกุ้ง
<coughs> แน่ ไหนบุญจะสิเฮ็ดได้กุ้งบัดนี้
มันก็กลัวเลยอ่ะอันนั้น
เนาะมันอันนั้นเลยเด้
มันขาวพอแห้งเลย
มันขาวเลย
คัน
โอเคพี่น้องเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ
ขัวกับเงินเป็นก้อนได้ขัวแล้วจังก้อย มันก้อย
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
อืม
ข้าวเมาข้าวเมา